อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ในราคา ห้าเก้าห้า ไม่จำกัดเวลาอร่อยแล้วก็สุดคุ้มพร้อมค่าข้าวค่ะ อือหือ อือหืออร่อยมาก สวัสดีค่ะ สแตม KanKin นะคะ วันนี้สแตมจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ในเมืองมัลลิกาเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรน่ากินไปกันเลย นี่นะคะก็เป็นที่แรกนะคะสะพานหันนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ขายของฝากมากมายเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนย่านการค้านะคะ เป็นโซนตลาดที่จำลองมาเหมือนในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะและนี่เลยนี่อะไรเนี่ยน่ากินมากๆเลย สวัสดีค่ะ
เป็นขนมถ้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ ขอลองชิมสักถ้วยได้ไหมคะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ นี่ค่ะหมูสะเต๊ะชวา อืมอร่อยมาก ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเรือนแพนะคะ อาหารที่นี่นะคะ นอกจากเป็นสูตรโบราณแล้วนะคะ ก็ยังใช้วิธีการทำแบบดั้งเดิมอีกด้วยค่ะ ค่ะเมนูแนะนำนะคะ ก็จะเป็นข้าวแกงเมนูทรงโปรดนะคะ เป็นเมนูทรงโปรดของรัชกาลที่ห้านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีขนมจีน ผัดไทยนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอีกด้วยน่าทานมากค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้าค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาหารจริงจัง อาหารหมักท้องนะคะ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ด้วย มีให้บริการเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท พร้อมค่าข้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายเมนูอาหารกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่นะคะก็เป็นปลายสวนพญานะคะ ในโซนนี้นะคะก็จะเป็นอาหารชาววัง ซึ่งในปัจจุบันหาทานได้ยาก เช่นข้าวแช่ชาววัง ขนมจีนซาวน้ำ ข้าวมันส้มตำเจ๊กนะคะ แล้วก็หมี่กรอบ แล้วก็ส้มฉุน นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารอีกมากมายเลยค่ะ อืม อร่อยมาก นี่ต้องอร่อยแน่ๆเลยทุกคน อือหือ สุดยอด มาอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ในราคา ห้าเก้าห้า ไม่จำกัดเวลา อร่อยแล้วก็สุดคุ้ม ยังไงก็ฝากเมืองมัลลิกาไว้ด้วยนะเจ้าค่ะ